ผมสูดลมหายใจหนักหน่วง ระงับอาการประหม่า และก่อนที่จะออกดำเนินการอย่างใดต่อไป ผมทำการสำรวจอุปกรณ์การระเบิดให้ครบครันเสียโดยพร้อม ไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดหล่นหาย เหลียวมองรอบๆกายอีกครั้ง เมื่อไม่ปรากฏสิ่งใดแปลกปลอมซึ่งผมอาจตกเป็นเป้าของสายตา ผมจึงก้มตัว แล้วออกจากโคนตะเคียนต้นนั้น มุ่งหน้าเข้าหาจุดหมายณเบื้องหน้าเพื่อปฏิบัติการขจัดหนามของแผ่นดิน ชั่วอึดใจ ผมก็มาหมอบอยู่ใกล้ๆมูลดินแห่งหนึ่ง มันอยู่ห่างจากลังอาวุธซึ่งกองสุม มีเศษไม้วางทับปิดไว้มิดชิด ราวๆ3 วา สำรวจสิ่งโดยรอบอีกครั้งหนึ่ง ช่างปลอดคนดีแท้ ผมเริ่มงานของผมทันที นาทีเดียวเท่านั้น TNT ขนาดครึ่งปอนด์กับหลอดแก๊ป ชนวนและสายสวิตช์ระเบิด ก็ประกอบเข้าด้วยกันสำหรับแท่งระเบิด TNT ถูกผนึกเข้ากำลังระเบิดไดนาไมต์ลังหนึ่ง หลังจากนั้นผมจึงค่อยๆวางสายสวิตช์ซึ่งต่อเข้ากับเครื่องกด เหลียวเลี่ยลงไปตามผืน จนได้ระยะที่เห็นว่าปลอดภัย ผมจึงหลบเข้ายังโคนตะเคียนอีกต้น เพื่อใช้เป็นที่กำบังแรงอัดของระเบิด ระยะห่างรัศมีอันตรายพอควร ผมสูดลมเข้าปอดอีกครั้งหนึ่ง มือขวากำเครื่องกดสวิตช์ระเบิด ผมนับหนึ่งเบาๆ 2 3 พร้อมกับกดสวิตช์ เสียงระเบิดปานโลกแตกแผดสนั่นบันไหว แผ่นดินไหวเยือกจนร่างผมสะเทือนไปทางล่าง ระเบิดสอนอีก 2-3 ทีจนบริเวณสถานกึกก้องไปทั่วละแวก ไม่ต้องสงสัยกันละว่าใครต่อใคร ไม่ว่าอินหรือพรหมหน้าไหนจะไม่พากันแตกตื่นขวัญกระเจิงโกลาหลในคราวนี้ ไอ้พวกประทุษร้ายต่อแผ่นดินไทยมันคงถูกสะกดเหมือนผีเข้า ความคิดที่ว่าคนไทยอาจหน้าโง่มัวเป็นกบในกะลาครอบนั้นเห็นท่าจะไม่จริง เมื่อสรรพสิ่งเงียบลงอีกวาระหนึ่ง ผมจึงค่อยๆโงขึ้นจากอาการหมอบเพื่อหลบแรงอัดและสะเก็ดระเบิดซึ่งอาจจะพลัดจับผลูกระเด็นมาเจาะหูของผมเข้าเมื่อสักครู่ที่ผ่านไป ลุกขึ้น แล้วเพ่งมองไปยังจุดระเบิด พื้นที่ตรงนั้นเปลี่ยนไปเพราะมันกลายสภาพโล่งเตียนและปรากฏรอยไหม้เกรียมตามหมายพืชทั่วบริเวณ ยังมีควันดำคุกกลุ่นสดๆหลอนๆเบื้องหน้าออกไปอีก สังเกตเห็นมนุษย์หลายคนพลุบๆโผล่ๆตามแนวหมาย ต่างคนต่างระวังเชิงไม่กล้าจะโผล่กายออกมา ทว่าอีกด้านหนึ่งทางขวามือซึ่งห่างจากจุดที่ซ่อนของสหายเขมรพวกนั้นประมาณ50หลา และห่างจากผมระยะเท่าๆกัน ปรากฏคนไทยเดินเข้าไปยังที่ที่เกิดเหตุ คนไทยดังกล่าวมาด้วยกันนับสิบ 4-5 คนแต่งเครื่องแบบทหาร เข้าใจว่าเป็นทหารนาวิกโยธิน กับอีกครึ่งหนึ่งเป็นชาวบ้าน แต่มีอาวุธประจำกายพร้อม สังเกตดูเป็นปืนคาร์บิน M1 หรือ M2 พวกชาวบ้านถ้าผมเดาไม่ผิด คงจะเป็นอส. หรือพูดให้ได้ความหมายอีกอย่างหนึ่งคือพวกอาสาสมัครรักษาดินแดน อันเป็นพลเรือนหรือชาวบ้านธรรมดา ที่รับอาสาเขามาช่วยปกป้องรักษาชาติบ้านเมือง ให้ห่างภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ โดยหลวงเขามีเมตตาจ่ายเงินเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาหรือค่าเหนื่อยให้วันละ30 บาทไทย ผมใจเต้นขึ้นอย่างแรง รู้สึกห่วงใยในชีวิตผู้รักษาชายแดนกลุ่มนั้น เพราะนั่นเท่ากับมาขวางทางปืนชัดๆไอ้พวกแดงหวังละลายชาติกำลังเขม้นมองมาทางเขา หากมันเข้าใจว่าตัวการที่ทำลายแหล่งเก็บอาวุธของมันคือพวกนาวิกโยธินและอาสาสมัครรักษาดินแดน คงเกิดเรื่องยุ่งไม่เป็นปัญหา สมองของผมปวดหนึบขึ้นมาในทันทีทันใด จะทำอย่างไรที่จะยับยั้งพวกเราไม่ให้คืบหน้าเข้าสู่บริเวณนั้น หรือไม่ก็ให้ถอยออกไปเสีย เร็วเท่าความคิด ผมดึงเขาออโต้ 11 มิลลิเมตรออกมาแล้วยิงขึ้นฝาหนึ่งนัด ได้ผล คนไทยผู้รักษาแผ่นดินเหล่านั้นต่างพากันล้มตัวลงหมอบโดยสัญชาตญาณ และเพียงพริบตาเดียวเสียงแซ่จากปลายกระบอกปืนพลันระงมลั่นออกมาจากแนวหมาย ไอ้พวกประสงค์หลายต่อสยามประเทศซึ่งซ่อนตัวเล็งยิงหมายปลิดชีวิตผู้ร่วมชาติของผม หากผมช้าเพียงเสี้ยววินาที ชีวิตทั้ง10 กว่าชีวิตของหลวงของชาติ คงต้องดาวดิ้นลงไปในวินาทีนั้น สักครู่เสียงคำรามปืนทั้งสองฝ่ายจึงแผดสนั่นสถานไปก้องทั่วบริเวณ ฝ่ายนาวิกโยธินและอส.ต่างสาดปืนตอบโต้เข้าสู่แนวหมาย ต่างฝ่ายต่างยิงเพื่อดับชีวิตของกันและกัน ระยะ50หลาไม่ไกลเกินกว่าที่ผมจะสังเกตเห็นการปะทะในเหตุการณ์ ผมเผ่นไปที่กระเป๋าเจมส์บอนด์ของผม เปิดเอา M26 ผิวเกลี้ยงขึ้นมา2ลูก วันนี้ต้องซัดกับไอ้สหายพวกนั้นให้ยับกันข้างหนึ่ง พอได้ระเบิดขว้างก็รีบวกอ้อมไปทางด้านตะวันออก เพื่อให้ห่างพวกเดียวกัน อย่างไรเสียก็ต้องขาดตาทับไว้ก่อน เกิดพวกมันเสริมกำลังเข้ามาเดี๋ยวได้ยุ่ง ไม่กี่นาทีผมก็อ้อมวกไปอีกด้านหนึ่ง ห่างรัศมีอันตรายจากพวกเราพอได้ ผมจึงดึงห่วงนิรภัยระเบิดมือทิ้ง สูดหายใจเข้าปอด นับ1 ถึง 3แล้วเคลื่องลูกขว้างไปยังสหายแดงที่ซุ่มซ่อนอยู่ตามแนวหมายป่าสุดแรง พร้อมๆกับลาบตัวลงกับพื้น เสียงระเบิดกระทบแตกบันไหว เวียงไปอีกลูกหนึ่ง กรวดหินดินทรายล่วงกลาวได้ยินอย่างชัด ระเบิด2ลูกคงทำให้สองฝ่ายถอนตัวออกไปจากจุดปะทะ เพราะมันเป็นความประสงค์ของผมที่ไม่ต้องการให้ฝ่ายเรา ซึ่งมีกำลังน้อยเป็นฝ่ายเสียเปรียบพวกมัน ถอนตัวและพาพวกตั้งหลักลบกันใหม่ อย่างน้อยก็ยังได้ชื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ จู่ๆมาปะทะกับศัตรูแบบสุนัขจนตรอก มีแต่ทางหมวยกับหมวย พอเสียงระเบิดเงียบ การยิงเป็นประทัดแตกก็พลอยเงียบลงด้วย ต่างฝ่ายต่างยังเชิง จวบนานเท่านาน จนผมคาดว่าเหตุการณ์มันคงเข้ารูปเข้าลอย ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจถอยหรือถอนตัวไปแล้ว เมื่อรูปการมันเป็นไปอย่างนี้ ไอ้พวกที่ลำเลียงอาวุธข้ามเข้ามายังเขตพรมแดนไทย หากไม่ใช่เขมรแดงพวกปฏิวัติรัฐบาลแล้วใส ผมให้หาลงกินสิเอา อาวุธที่ขนมาอาจโยกย้ายกระจัดกระจายไปตามจุดต่างๆ หรืออาจเป็นแผนแทรกแซงสนับสนุนผู้ก่อการร้ายในประเทศไทย ร่วมมือกันบ่อนทำลายชาติแผ่นดิน แล้วเพเยอยึกฮึกเหิมจะเข้าครอบครองแผ่นดินด้วยความอหังกา ไอ้ที่ผมระเบิดทำลายอาวุธมันนั่นเป็นเพียงขี้ปะติ๋วส่วนน้อย มันอาจจะขนถ่ายลำเลียงเข้ามามากกว่าก่อนหน้านั้น แนวเขตชายแดนไทยมันยาวเหยียดเป็นเส้นกั้นไกลเป็นร้อยๆกิโลเมตร การสกัดและป้องกันการแทรกซึมจากฝ่ายมหาภัยฝ่ายตรงกันข้ามนั้นยากนัก แต่การกระทำใดๆเช่นการตื่นตัว เอาใจใส่ต่อสถานภาพบ้านเมือง คอยสอดส่องผู้คุกคามแผ่นดินไม่นิ่งเฉยดูได้ สามัคคีและความร่วมมือในการปราบปรามโจรหลายของแผ่นดิน เหล่านี้ก็นับว่าประเทศชาติย่อมกล้าแกร่งแข็งแรงพอ ยากนักที่ไอ้พวกขายชาติบ้านเมืองและศัตรูนอกประเทศ จะเหิมเกริมกลืนแผ่นดินแห่งอธิปไตยของเราได้ บรรยากาศขณะนั้นเงียบเชียบ ไม่ปรากฏปฏิบัติการอื่นใด กระทั่งเย็นลงทุกขณะ ตะวันโผเพลทำท่าจะตกดิน แต่แล้วเหตุหนึ่งก็อุบัติขึ้น มีเสียงสวบสาบดังอยู่ข้างหลัง ผมหมุนตัวขวับโดยสัญชาตญาณ แต่แล้วไอเหตุที่มาของเสียงมันก็ทำให้ผมยืนตรึงนิ่งอยู่กับที่ ความรู้สึกและอะไรอีกหลายๆอย่างมันบอกให้ผมได้สำนึกเอาเลยว่าซวยแล้วกู สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าในประจักษ์ตา คือมนุษย์หน้าตาเหี้ยมๆ5 คนยืนเรียงรายถือปืนเล็กยาวจ้องมาทางผม ดูราวกับว่าผมเองมีพิษสงหนักหนา หนึ่งใน5 คนแต่งตัวไพรเวทแบบคนไทย ใส่กางเกงบลูยีนเสื้อเชิ้ตสีขาว หน้าตาหล่อเหลาไม่น่าซอเป็นตัวหลาย2 คนใส่ชุดดำผ้าพื้นเมืองทั้งชุด มีผ้าสีแดงเคียนคอ สวมหมวกแก๊ป ลักษณะรูปร่างเตี้ยแบบมะขามข้อเดียว หน้าตาบ่งบอกยี่ห้อไม่ใช่มิตร ถือปืนเล็งมายังผมจะเอาเป็นเอาตาย2 คนที่ว่าต้องเป็นเขมรแดง ส่วนจะเป็นเขมรแดงซ้ายหรือขวานั้นตอนนี้ยังไม่รู้ อีก2 คนใส่ชุดดำเหมือนกัน แต่ไม่สวมหมวกและไม่เคียนคอด้วย ผ้าเหมือนอย่าง2 คนแรก รูปร่างสันทัด ผิวขาวหน้าขาว ไอ้2 คนดังกล่าวนี้ต้องเป็นยวน ไอ้สัตว์นรก มึงช่างหาญกล้าดีแท้ ลิท้าทายพญายมเชียวนะมึง ไอ้คนที่ผมคิดว่าเป็นคนไทยแต่แรกสบถใส่หน้าผมด้วยน้ำเสียงห้าวๆผมไม่ต้องเดาอีกต่อไปว่ามันคือคนไทย ช่วยอธิบายให้กระจ่างกว่านี้ได้ไหมสหาย ผมถามแกล้งทำโง่ ได้ผล เพราะเจ้ารูปหล่อยันพลักท้องหน่อยผมเข้าให้ด้วยเกือกไม่มีรูของมัน โกหกไม่ขึ้นไอ้งั่ง กูให้มึงจำจนขึ้นใจ คณะกู้ชาติแห่งกัมพูเจียจะชำระความกับมึง ฐานที่มึงระเบิดทำลายทรัพย์สินมหาศาลของขบวนการ โทษของมึงจะหนักหรือเบาขบวนการเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสิน มันพูดคล้ายคนขลุมข้าง ส่ออาการแสดงถึงความบ้าจัดในอุดมการณ์ แววตาส่อด้วยแรงอาฆาต ไอ้หมอนี่นับว่ามีพฤติการสายจัดชนิดขายชาติได้เป็นแถบๆเห็นพวกเดียวอื่นๆที่มาด้วยกันขยับกายยึกยึกยักยัก คิดว่ามันคงคันไม้คันมืออยากจะกระทืบผมเสียเต็มประดา พวกนายเล่นขนอาวุธเข้ามาเพื่อหวังทำลายชาติทรัพย์สินและประชาชนคนไทย มันแสบหัวใจคนไทยอย่างอัวโว้ย ผมเหลืออด สบถด่าเข้าให้บ้าง นั่นเป็นการกระทำด้วยความหวังดี ต้องการล้างประเทศไทยให้หายจากความโสมม ความเอารัดเอาเปรียบของนายทุนที่กระทำและปฏิบัติต่อลูกจ้างคนจนๆมันเถียงอย่างไม่ลดละ มันเป็นเรื่องของบ้านของเมือง ทางการเขาย่อมรู้แจ้ง เมื่อมันเป็นข้อขัดแย้ง รัฐบาลเขาจัดการของเขาเอง จัดการด้วยกฎหมายมิใช่ด้วยอาวุธที่จะมาล้างผลาญพี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดินด้วยกันเอง ผมว่าไปตามความจริงของผม มันจะแยกเขี้ยวหรือทำหน้ายังไงผมไม่สน หยุดปากเดี๋ยวนี้ไอ้ชาติชั่ว เพราะกฎหมายอย่างที่มึงว่าประชาชนพี่น้องของกูถึงได้กลายเป็นไอ้มหาโจรกันเต็มบ้านเต็มเมือง ต้องกลายสภาพเป็นคนจนอยู่ภายใต้อุ้งเท้าของไอ้พวกศักดินานายทุน เอาเงินซื้อกฎหมายแล้วเอามากดหัวคนจน มันพล่ามเหมือนคนบ้า และหากขืนบ้าไปกับมันด้วย ผมเห็นอาจต้องเจ็บตัวมากกว่านั้น เลยปิดปากเฉยไม่ต่อกรกับมันอีกต่อไป และนับแต่บัดนั้นผมก็ตกเป็นเชลยของมันโดยไม่มีข้ออุทธรณ์ ชีวิตผมจะกลายสู่สภาพเยี่ยงไร มันจะหักเหเข้าสู่มุมไหน พรหมลิขิตเท่านั้นกระมังที่จะเป็นผู้ชี้ชะตาและลิขิตทางเดินให้แก่ชีวิต ว่าผมจะเดินไปสู่นรกยังส่วนไหน จบตอนที่2แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ